เมี่ยงคำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กินเมี่ยงคำหนึ่งคำ มีอะไรบ้าง ใบชะพลู เป็นธาตุน้ำช่วยขับลม กุ้งแห้ง ธาตุดินบำรุงผิวหนัง พริกธาตุลมช่วยย่อยอาหาร ขิงธาตุไฟแก้อาเจียน น้ำตาลธาตุดินบำรุงกำลัง มะนาวธาตุน้ำขับเสมหะ มะพร้าวธาตุดินบำรุงกระดูก ถั่วลิสงธาตุดินบำรุงเอ็น แค่หนึ่งคำเองนะคะสำหรับ เมี่ยงคำมีประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ เราแค่กินแค่เมี่ยงคำคำเดียวนะคะ ทั้งขิงก็ช่วยขับลม มะนาวก็ขับเสมหะ ถั่ว เอ่อ หอมแดง สมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นของที่มีประโยชน์ทั้งหมดเลยค่ะ เมี่ยงคำแค่หนึ่งคำ แต่ว่ามันจะหนักไปทางน้ำตาลนิดนึงนะคะ มันจะหวานๆนิดนึง ตอนนี้เขามีขายเป็นชุดๆนะคะ ไปหาซื้อมาทานได้ หรือเราทำเองก็ได้นะ ตามที่บอกเลย น้ำมันก็แค่เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะคะลงไปก็มีความสุขนะคะ สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ